เกียร์อกก็หาย พอได้เอฟเจ้า ได้เห็นแล้วพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเจ้าวันนี้น้องตังกับแม่ส้มอ่ะจะมายกยอหรือว่าตั้งจ๋ำนั่นเองเจ้า อันนี้คือฝายของบ้านน้องตังเองนะเจ้า สวยก็
เย็นสดชื่นนะเจ้าเนาะ
เย็นแล้วเขาก็จะปาไปข้างหลังเจ้า
เจ้าเดี๋ยวเขาจะไปยกยอกันตัดปุ่นเนาะเอาไปตั้งจำกันป้าพ่อแม่พี่น้องไปหัน ว่า ไปรุ่นกับเฮาว่าจะหมานก่อเนาะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องนับตังด้วยนะเจ้า ไปกันลุยกันเลย นี่พ่อเจ้าพ่อแม่พี่น้อง หูหน้ามานักขนาดที่เจ้า พี่น้องมันป่าหลาย
แม่จะเอาจำเนาะเอาถังไป เดินนำหน้าแม่ไปเลย
นี่มาตั้งจับมือแล้วนี่
เออวันนี้ได้มาละ โดไปวิ่งไปวิ่งเดี๋ยวมันจะเต้า ก่อยๆแล้วอุ้ยบรรยากาศดีแต่ นี่นี่นี่ป่ามันมาเล่นอยู่นี่พอน้ำคุณนี่นี่
ไหนอะ
นี่ไงมันมาสูนขี้งานี่แน่ มันมีป่านี้น้อยด้วยนะ
ลูกป่าด้วย เมื่อยแขน น้องว่าตรงนี้น้ำมันน่าเฉียวเนาะ
เออ เกี่ยวกะ
แม่มีจำเล็กกอ
ตรงนี้คือแบบนี้ของ
เราเป็นคนตักฝา
เออ
แต่นี่ตักฝาใช่ปะ
เออใช่นั่นตักฝา
แต่ขนาดเจ้าน้องเป็นคนตักฝาแม่เป็นคนตั้งจับ
กลางจำก็เนาะ เอาทางไกลๆแล้วนี่แม่กลางจำก็ เอาเดินแม่กลาง กลับไปก่อน หาก่อน
แบบอี้นะเจ้า ที่อื่นห้องว่าจะได้ บ้านน้องตังห้องว่า
ตอนนี้เราก็ช่วยกันกางยอให้ครบทั้งสี่ขาค่ะ
จำนะเจ้าแม่มันจะดู
ฤดูน้ำหลากทุกปีน้องนับตังไม่ได้มาด้วยนะคะ ปีนี้มาปีแรกก็เลยตื่นเต้นอาการจะประมาณนี้ค่ะ
โอ้ยวนตูด นี่กลางไปตีเรียบร้อยแล้วจำเฮา ตอนนี้แม่กำลังเอายอลงนะเจ้าไปลุ้นกันเลยเจ้า
กระแสน้ำแรงมากเวลาตั้งยอก็ต้องกดยอไว้ ไม่งั้นจะลอยตามน้ำไปค่ะ ได้มาแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
ได้แล้วเจ้าพ่อแม่พี่น้องเป็นป่านิล
พอได้ก็ต้องเก็บใส่กระชังที่เราเตรียมมาค่ะ
มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ปลาหายไปนาน
เขาต้องเงียบๆนะพ่อแม่พี่น้องว่าป่ามันมาเข้า
คนรอตักก็ใจร้อนเริ่มบ่นอุบอิบแล้วค่ะ
เปิดมากๆพ่อแม่พี่น้องได้เห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่พ่อแม่พี่น้อง
ใจเย็น
พ่อแม่พี่น้องได้หนึ่งตัวเองนี่ปลาหมอช่างเหยียบหรือห้องเห็นยาวว่าป่าสตูห้ามเสียงดัง
ถ้าน้ำใสแบบนี้
เสียท่าน้ำใสเหมือนตาแมว
ปลาเขาเห็นยอเขาก็จะไม่มาเข้ายอค่ะ
อะไรกันพ่อแม่พี่น้องโอ้มามาเลยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวหันรอบหนึ่งถ้ามาได้ไปปูนนะป่ามันไปไหนนะฮะไปได้เลยกะฮะ
มันผู้ฝนกะมืดมาพุ่นน่ะ
ถ้าฝนตกเนี่ยคงอดเลยนะเจ้าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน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 
วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน รู้สึกว่าที่นี่ไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่ง
ไปง่ายตีกันพ่อแม่พี่น้อง
เก็บของย้ายที่ค่ะ มาถึงตรงนี้น้ำไม่ลึก น้องนับตังก็อยากจะเล่นน้ำ รอเวลานี้มานานแล้ว วันนี้แดดไม่มีเลย ปลาก็เลยไม่ขึ้นมาเล่นน้ำค่ะ เล่นไปเล่นมาไม่รู้ท่าไหน รองเท้าหายไปข้างนึงค่ะ
พ่อแม่พี่น้องม่วนก็ม่วนนี่เกียร์อกก็หาย
หายได้ยังไง
น้องว่ายน้ำอยู่เรียบร้อยไปไหนบุฮู้แล้วผลสรุปแล้วป่าก็ได้น้อยเดียวเจ้านี่ได้ป่ากี่อันนี่พอได้เอฟเจ้าตอนนี้ก็คำล่าเขาก็จะไปยากกินกันที่เจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ลูกพาเพลินด้วยนะเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายป้ากันในคลิปหน้านะเจ้าเนาะ
บ๊ายบาย